Alright เริ่มนะครับ ข้อที่ 1 ข้อที่ 1 10 ทักษะแห่งอนาคตข้อ 1 คือการ complex thinking skill complex problem solving problem solving complex problem solving คือการแก้ปัญหาที่มันยุ่งยากซับซ้อนนะครับ ผมบอกได้เลยนะ การยุ่งแก้ปัญหาที่ยุ่งยากซับซ้อน จริงๆเนี่ยคุณไอน์สไตน์เคยบอกคำนี้ ฟังดีๆ เวลาคุณแก้ปัญหาอย่างที่มันยุ่งยากซับซ้อนเนี่ย ไอน์สไตน์บอกว่าคุณจะไม่มีทางแก้ปัญหา อะไรได้ในระดับความคิด ที่เท่ากับตอนที่ปัญหามันเกิดขึ้นมา เข้าใจป่ะ พูดง่ายคือเวลาคุณตอนปัญหามันเกิดขึ้นมาเนี่ย vibration หรือคลื่นเรามันอยู่แค่เนี้ยเวลาปัญหามันเกิดขึ้นเนี่ย เวลาคนสมมติทะเลาะกัน คนทะเลาะกันแล้วแบบว่าตีกันหรือว่าคิดอะไรไม่ออกแก้ปัญหา คนในบ้านทะเลาะกันหรือที่ทำงานอะไรเงี้ย ทะเลาะกันในเรื่องอะไรแล้วมันแก้ปัญหากันไม่ออกมันก็ตีกันอยู่นั่นน่ะ เวลาพวกนั้น vibration ของมันมันอยู่ในเรื่องมันอยู่ในแบบว่าประมาณ 70-80 อยู่ต่ำๆอยู่ต่ำๆคลื่นความคิดไม่อยู่ต่ำๆในคลื่นแบบนั้นคุณจะไม่มีทางแก้ปัญหาได้ วิธีคืออะไร คุณจะต้องไปอยู่ในอีกคลื่นหนึ่งคลื่นสูงๆแล้วทุกอย่างข้อนี้ผมประสบกับมาตัวเองตลอดเลยนะว่าวิธีการแก้ปัญหาแบบ complex แบบวุ่นวายยุ่งยากเนี่ยแล้วทำไงให้ไปอยู่ในคลื่นสูงๆคุณจะต้อง นั่งสมาธิอย่างแรกเลยนั่งสมาธิ เพราะว่าเวลาคุณนั่งสมาธิเนี่ย จิตคุณจะสงบแล้วคุณจะ ขึ้นไปอยู่ในคลื่นที่สูง แล้วไอน์สไตน์เนี่ยเขาทำยังไงรู้อะไร คุณอาจจะไม่รู้เรื่องนี้ เวลาเขาต้องการที่จะ เข้าไปอยู่ในคลื่นสูงๆเนี่ยเขาเล่นไวโอลิน เขาเล่นดนตรี เพราะฉะนั้นเนี่ยดนตรีนี่มันเป็นสื่ออย่างหนึ่งเลย สื่ออย่างหนึ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยขึ้นไปจูนในคลื่นสูงๆได้ ผมเคยสอนเรื่องนี้ไว้ในจูนสมองกับ Genius นะครับเอาใหม่มาบอกเลยดิ
จูนสมองกับ Genius นะคะตอนแรกๆมาเนี่ยไม่เลือกที่จะฟังแผ่นนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่า เราไม่ได้อยากเป็น Genius อะแล้วเราก็ไม่อยากนั่งสมาธิแล้วเราก็ไม่ได้อยากจูนสมองด้วยแต่ว่าพอฟังแล้วเนี่ย มันรู้เลยว่าทำไมถึงเป็น อันที่คนมาหาอาจารย์แล้วก็ขอบคุณทางน้ำตาเขาบอกว่าหลายๆคนนะบางคน อาจจะเครียดในเรื่องบางเรื่อง คิดอะไรไม่ออกจมอยู่กับปัญหา
อืม
เขาเอาแผ่นนี้ไปฟังเขาแล้วเขาบอกว่าโหแบบมันเปิดโล่งเลยค่ะอาจารย์แบบขอบคุณวันนั้นยังเคยถ่ายวิดีโอไว้อยู่เลยมีคนมาขอบคุณอาจารย์อะ
อ๋อ
แล้วก็ร้องแบบเขาอินมากร้องไห้ไปด้วย
อ๋อกับแผ่นนี้เหรอ
ใช่กับแผ่นนี้
อ๋อโอเค
แล้วก็เราก็เลยวันนั้นอ่ะเห็นเขามาร้องไห้แล้วขอบคุณก็เลย
ลืมไปแล้ว
ไหนมันดียังไงวะเอาไปฟังด้วยปรากฏว่าทุกๆครั้งที่กำลังจะ อยู่ในห้องของตัวเองแล้วกำลังจะคิดโปรเจกต์ใหม่ๆอยากได้ไอเดียเจ๋งๆไอเดียดีๆเอาความลับแล้วก็เคล็ดลับในแผ่นนี้ค่ะไปฝึกใช้แล้วไปปรับใช้และทุกๆครั้งที่เอาไปใช้นะไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิ
อืม
หรือว่าเพลง
อืม
ที่อาจารย์สอนไว้ในนี้นะมันทำให้เรามีไอเดียที่อยู่เฉยๆปกติแบบนี้คิดไม่ได้
อืม
แต่ว่าพอใช้ความลับในแผ่นนี้ปรากฏว่าไอเดียแบบหลั่งไหลพรั่งพรูแล้วมันมีความสุขแล้วทุกไอเดีย ที่คิดออกมาประสบความสำเร็จทุกไอเดีย แล้วคุณจำไว้นะอาจารย์เคยบอกไว้ใน Billion Dollar Secret สิ่งที่สำคัญ ที่สุดไม่ใช่เงิน แต่มันคือไอเดีย
ใช่
ที่มันเกิดขึ้นมาแต่ละไอเดียที่มันเกิดขึ้นมาปุ๊บเราสามารถเอาไปทำเงินเป็นเงินล้านไปสร้างรายได้ได้โดยที่คุณไม่ต้องมีเงินเป็นกอบเป็นกำก็ได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือไอเดียแล้วก็คอร์สอันนี้นะคะจูนสมองกับ Genius
อืม
มันไม่ได้แค่ไอเดียสร้างเงินล้านแต่ว่ามันทำให้จิตใจของคุณอะสงบ มีความสุขอยู่ด้วยคืออยู่แล้วรู้สึกว่ารู้สึกเย็นใจรู้สึกสบายใจ จูนสมองกับ Genius อันนี้ต้องเลยแล้วก็อีกอันนึงคือจูนสมอง12เท่าเอ้ยพลังสมอง12เท่า
อืม
จริงๆ
ให้เคล็ดลับสักอันจากหนึ่ง
อันนี้
ว่าเขาจะแก้ไขปัญหาไงถ้าในเรื่องของการอ๋อเมื่อกี้ให้เคล็ดลับไปละงั้นเขียนข้อหนึ่งไปเลยก็คือการคือ เคล็ดลับ
นั่ง
คือการนั่งสมาธิใช่และนั่งสมาธิแบบถูกต้อง
ใช่ นั่งสมาธิ ใช่
นั่งสมาธิแบบว่าบางคนที่นั่งสมาธิแล้วไม่แบบไม่เป็นอ่ะเขาก็กลัวพะวงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็หยุดความคิดตัวเองไม่ได้
อืม อืม
แล้วคอร์สเนี้ยผมสอนวิธีการทั้งหมดเลยวิธีการนั่งสมาธิแล้วทำไงที่จะจูนสมองพูดง่ายคือจริงๆแล้วคุณเนี่ยเป็น genius ได้ทุกคนเป็น genius ได้หมดเลยทุกคนเกิดมาเป็น
อืม
genius
อืม
แล้วแต่ว่าคุณเมื่อถึงตรงนั้นเนี่ยคุณจะแก้คุณจะเห็นปัญหาทะลุปรุโปร่งว่าตรงนี้แม่งไม่ work สังเกตป่าวว่าใหม่พี่ว่าพี่จะทำถึงแก้ปัญหา ธุรกิจทุกอย่างแล้วสร้างโมเดลแบบเจ๋งที่สุดขึ้นมา
ใช่
สร้างโมเดลที่ไม่มีใครสู้ได้ที่แบบว่าสร้างโมเดลธุรกิจที่แม่งสุดยอดอ่ะ
จริง ถอดแว่นดีกว่าค่ะอยากเห็นตา
<laughs> โอเคครับ
แล้ว คุณรู้ไหมความลับของอาจารย์คืออะไร อาจารย์นั่งสมาธิทุกวัน และนั่งสมาธิตามหลักการในแผ่นนี้
อืม
มันทำให้ทุกๆวันไอเดียอาจารย์จะแบบพุ่งกระฉูดพุ่งพล่านมีอะไรเจ๋งๆคุณถ้าคุณตามมาสักพักคุณตามอาจารย์เนี่ยแหละคุณจะรู้ว่าเฮ้ยทำไมอาจารย์แบบ ทำคอนเทนต์ได้ไม่หยุดเลยวะทำไมมีมุกใหม่ๆมาให้พวกเราดูตลอดเลยวะทำไมดูตามดูแล้วมันไม่น่าเบื่อเลยวะเพราะว่าอาจารย์หนึ่งในความลับของอาจารย์คือนั่งสมาธิ
อืม ใช่แล้ว
และหลักการนั่งสมาธิแบบในนี้นะคะอาจารย์ train คุณนั่งไปพร้อมกันเลย
อืม
work มากและพอฟังอันนี้แล้วใช่ไหมเรารู้แล้วเฮ้ยจริงๆฉันเป็นอัจฉริยะเหรอเนี่ย ฉันไม่เคยรู้มาก่อนและทุกคนก็เป็นอัจฉริยะพอมันเริ่มเข้าใจว่า จริงๆเราทุกคนมีความเป็นอัจฉริยะเลยเริ่มเรียนรู้เรื่องของสมอง ก็เลย
อืม
ไปเจอแผ่นนี้ค่ะเพราะว่าแผ่นสองแผ่นนี้เป็นแผ่นที่ไม่คิดว่าจะหยิบขึ้นมาเลย
อืม
พลังสมอง12เท่าฉันไม่ได้อยากมีพลังสมอง12เท่าอ่ะทำไมต้องมีอ่ะทำไมต้อง12เท่าไม่ได้อยากมีแต่ว่าพอมันเอามาคู่กันแล้วอ่ะมันกลายเป็นว่า
ใช่ใช่
ทุกวันนี้นะคะนอกจากจะขอบคุณหลายๆอย่างแล้วขอบคุณหัวสมองของตัวเองขอบคุณสมองอัจฉริยะของตัวเองที่ทำไมมันเจ๋งขนาดนี้และอาจารย์ก็เป็นคนที่ ต้องบอกว่าอาจารย์เป็นอัจฉริยะมากแล้วเป็นคนที่แบบ มีไอเดียเจ๋งๆแล้วก็เอามาสอนพวกเราทุกคนวันนั้นยังบอกอาจารย์เลยว่าสิ่งที่อาจารย์สอนพวกเราทุกคนผ่านทุกๆอย่างของอาจารย์เนี่ยนะโมเดลที่อาจารย์กำลังสอนมันเป็นโมเดลที่มันไม่มีอยู่ในโลกมันไม่เคยเกิดขึ้นในโลกใบนี้ถ้าหากว่าคุณอยากบินไปเรียนต่างประเทศเงี้ยสมมติไปเรียนอเมริกาคุณไม่สามารถคนสมมติคนอย่างโค้ชใหม่อย่างเงี้ยค่ะไม่สามารถเกิดขึ้นมาได้นะเพราะ ช่อง YouTube ก็ยังไม่ได้ทำดี เว็บไซต์ก็ทำไม่เป็นแต่โมเดลที่อาจารย์สอนในพันล้านออนไลน์เป็นพันล้านออนไลน์อีกแล้ว
เออ
<laughs> โมเดลที่อาจารย์สอนคืออาจารย์คิดขึ้นมาเองจากพลังสมองของอาจารย์นี่แหละมันทำให้คนธรรมดา
อืม
ที่ ไม่ได้มีต้นทุนอะไรสามารถสร้างตัวขึ้นมาได้และมันฟรีนะคะ
ตัวเองอะตัวเองกี่ล้านโถต้องบอกเขาหน่อยสร้างคนทำไมสร้างตัวมาได้เนี่ย
อยากพูดแล้วอะ
พูดหน่อยคนไม่รู้ยังบางคนจะไม่รู้
จะแตะ20แล้วนะคะ
โอ้โห20 ล้านโอ้โห ภายในเวลาเท่าไหร่ ปีนิดนึงปีกว่านิดนึงี
อ 3 เดือน
อ๋อ1 ปี 3 เดือนเห็นไหม
ประมาณนั้น
เกือบ 20 ล้านได้เห็นไหมคุณ แต่ก่อนหน้านี้0 บาท
0 บาทติดลบด้วย
ติดหนี้ด้วย
<laughs> ค่ะก็อยากจะมาบอกทุกคนจริงๆว่าคุณอย่าเพิ่งไปเริ่มที่ไหนเริ่มจากคุณต้องรู้ก่อนว่าสมองของคุณอ่ะมันมีทุกๆคนมีความเป็นอัจฉริยะอยู่ จงดึงศักยภาพของตัวเองออกมาเนาะแล้วก็สองอันนี้เป็นคู่เซตที่เข้ากันมาก
<laughs> อืม ป่านนี้สรุปนี่ยังอยู่ในทักษะข้อที่1นะครับวิธีการ
ข้อที่หนึ่งอยู่เลย
แก้ไขปัญหาโอเคอันนี้ทักษะข้อที่1คือการแก้ไขปัญหา
ใช่
ช่วยปีเตอร์ช่วยเขียนข้างบนหน่อยว่าเราจะอยู่ในทักษะข้อที่1เนี่ยเดี๋ยวคนไม่เข้าใจเดี๋ยว แล้วใครจะสนใจอันนี้
นี่เท่าไหร่เอ่ย
คือ
ถ้าเกิดว่า
ซื้อ1อันเท่าไหร่บางคนมีแล้วอันนี้มีคนถามว่า488ใช่ไหมใช่ครับอันนี้คือการนั่งสมาธิแบบหายใจแบบ488นะครับเป็นการหายใจแบบหายใจแบบที่ผมแบบ
ใช่
คือแบบสรุปมาแล้วรู้แล้วว่าอันนี้แม่งเจ๋งสุดอะโอเคมันเป็นการสอนทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยนะ แล้วมีแถมดนตรีไปด้วยเอา Genius Music เอาแถม
ใช่ ใช่
Genius Music ไปด้วย แล้วก็
คือ Genius Music เนี่ยเอาไปเปิดมันเป็นจังหวะที่เข้ากับการนั่งสมาธิแบบ 488 อาจารย์ทำมาให้แบบคุณไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้ว และมันเป็นระยะเวลา 450 นาทีหรือว่า 7 ชั่วโมงครึ่ง คุณสามารถเปิดวนไปได้เรื่อยๆเลย ทุกวันนี้นะคะ ขนาดนั่งอยู่ในรถอ่ะก็ยังเอาอันเนี้ยขึ้นมาฟัง แล้วก็ระหว่างรถติด
อืม
ก็หายใจ 488 ไปด้วย
อืม
อาจารย์ train ในคอร์สนี้นะ อาจารย์ train พวกคุณเองเลย คุณจะได้แบบ คือถ้าคุณมาเจออย่างเงี้ยอาจารย์ก็ไม่ได้ train ให้นะ แต่ว่าคุณเอาคอร์สนี้ไปอ่ะอาจารย์
ใช่
train ให้คุณตัวต่อตัวเลย
อืม
นะคะ และพลังสมองถ้าคุณรู้ว่าพลังสมองคุณมันเจ๋งขนาดไหน คุณจะรู้ถึงขุมพลังของความมั่งคั่ง
เฮ้ยเรา12 12เท่าถึง 9,900เหรอบ้าเปล่าไม่ใช่ใครเขียนราคาผิดเปล่า
อันนั้นข้างล่างอันนั้นข้างล่าง
อ๋อ
นะคะ สรุปเท่าไหร่คะเนี่ย
สมองจุนสมองเนี่ยก็คือพศนี้เลย2563
2563
ใช่ราคา
ลดจาก 3,600จาก 3,600เหลือ2563
โอ๊ย อันนี้ถูกราคาที่ให้นี่ถูกกว่าที่แปะอยู่ข้างหลังอีกนะคะ ข้างหลังนี่
ว้าว
3,600 นะคะ
ไม่ใช่เหรอราคานี้เหรอ
แต่ว่าอันนี้ 2,563 ให้เท่ากับปีพศไปเลยถูกมาก นี่มี 4 แผ่นนะคะทุกคน 4 แผ่นนะจ๊ะ
เรียนออนไลน์ก็ได้นะลืมบอกไปเดี๋ยวคน
ใครไม่ใช้แผ่นซีดีแล้ว สามารถเลือกเป็นแบบ iAudio เป็นออนไลน์ ฟังในมือถือ แค่มีมือถือมีอินเทอร์เน็ตฟังได้ตลอดเวลาทุกที่เลยนะคะ
อืม
อ่ะ อันนี้จูนสมองกับ Genius 2,563 แล้วก็พลังสมอง 12 เท่า คุณเอาไปคู่กันเลยละกัน อันนี้มันอันนึง1,200ใช่ไหมคะ
ใช่
กับ 2,563 คิดยากจังเอาเป็น 3,600ละกัน เนอะคู่เนี้ย 3,600 นะ
โอเค คู่หนึ่งแพ็คคู่ 3,600
แพ็คคู่ 3,600
แพ็คคู่แก้ไขปัญหาอันนี้แก้ไขปัญหา complex
อืม
คุณ train ตัวเองเป็น genius พูดง่ายๆทุกคนเป็น genius หมดนะผมบอกได้เลยคุณห้ามคิดนะว่าการเป็น genius คือการถึงต้องแบบไอน์สไตน์เท่านั้นหรือว่าต้องไปนั่ง ต้องจำอะไรเยอะๆหรือว่าต้อง IQ เป็นหมอเท่านั้นเป็นวิศวะเท่านั้นไม่ใช่นะครับทุกคน everyone ทุกคนเป็น
อืม
genius คุณนะเป็น genius จำไว้โอเคคุณแค่รู้ครับความลับเท่านั้นเองว่าจะดึง genius ของตัวเองออกมายังไงโอเคนะครับ
อืม โอเคนะคะ แนะนำ
CF ใครสนใจ CF เข้ามาเลย
CF เลยค่ะ CF คู่ อันนี้นะพิมพ์ว่า
อ่า
CF คู่ 3,600 ก็ได้ CF คู่ 3,600 นะคะ
อืม
นี่มาเลย
พิมพ์แค่ CF แล้วไปบอกใน inbox ได้ไหมว่าอยากได้อะไร เพราะว่าพอ CF ปุ๊บมันก็จะเข้ามาใน inbox ของเขาเลย
อ๋อ อ๋อโอเค
แล้วเขาก็ไปพิมพ์ต่อ
ก็พิมพ์ว่า CF นะคะ หรือว่าจะเข้าไปที่ inbox ก็ได้ แล้วก็บอกว่าเอาเซตสมองละกัน
อืม
เซตสมอง 3,600 นะ แล้วพิมพ์ว่า CF ตรงนี้เลยก็ได้นะคะ ถ้าอยากได้ความรวดเร็ว และไม่พลาดราคาพิเศษไม่ตกหล่น ก็โอนไปที่เลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้นะคะ ตามยอดก็คือคู่นี้ราคาพิเศษ 3,600 บาทนะ คือจริงๆมันเหมือนซื้ออันนี้แถมอันนี้เลยนะเนี่ย เพราะอันนี้มัน 3,600 อยู่แล้ว แถมอันนี้ฟรีเลย สุดยอดไป